อืมข้ามมะพร้าวกลับบ้านเหรอ
การตอแหลมะพร้าวเนี่ย
กัดมามาขโมยมะพร้าวเขามะพร้าวร่วงพอดี อ๋อ อ๋อนี่เป็นไงเป็นไง อยู่นอกสถานที่เป็นไงล่ะ โชว์ใครพี่แอร์ดินี่นี่ ดิโชว์ใครไม่เห็นจะมีสาวเลย
นี่เดินประจำมาเลยเนี่ย